สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Hyundai H วัน นะครับ อัปเกรดระบบเสียง ด้วยการติดตั้งลำโพงนะครับ ชุดหน้าและชุดหลังนะครับ ทั้งเซตเลยนะฮะ ชุดหน้าประกอบไปด้วยนี่ฮะ Stage สาม หกศูนย์เจ็ด นะฮะ จาก เจ บี แอล นี่เหมือนกันนะครับ Stage สาม นะครับ เป็น หกสามเจ็ด เป็นลำโพงรวมชิ้นหรือลำโพงแกนร่วมนั่นเองนะครับ สามทางนะครับ เป็น three way ส่วนตัวนี้เป็นอัปเกรดระบบนะครับ ความถี่ต่ำนะครับใน Boswick นะฮะ ดับเบิลยู แปด เอ็น นะครับ ตัวนี้สูงสุดถึง สามร้อย วัตต์เลยครับผม เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันหน่อยครับ งานติดตั้งลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ ทำการ damp ประตูนะฮะ ทำ spacer นะครับ พร้อมกับการติดตั้งลำโพงลงไปในตำแหน่งเดิมครับ นี่ฮะ นี่ เจ บี แอล นะฮะ อันนี้ Passive นะฮะ ตัดแบ่งความถี่ระหว่าง นี่ครับ Woofer แล้วก็ Tweeter นะฮะ ลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในรถกันหน่อยนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ ในชุดหลังก็ลงแผงข้างนะครับ ซ้ายขวาของตัวรถนะครับ ด้านหลังเบาะชุดนี้นะฮะ ในตำแหน่งเดิมของเขาเลยนะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามานั่งฟังครับ อ่า อันนี้เป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสักนิดนึงครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง sub bass นะครับ นี่ครับ ของ Boswick นะฮะ สร้างความถี่ต่ำนะครับ จูนเสียงเก็บงานนะครับ ลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดฮะ ลองฟังดูครับ ให้ความสมจริงนะครับของเสียงนะครับ แล้วฟังสบายนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้ Hyundai H วัน สนใจที่จะอัปเกรดระบบเสียงนะครับ ลงตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่เจาะรถนะครับ ใช้ของคุณภาพดีนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ